ยิ่งถ้าเกิดใครจัดงานที่มีคนเป็นพันอย่างเงี้ยต้องที่นี่นะ
ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณธรรมนูญคงทิยาค่ะรู้ใจนะคะ ทุกทุกท่านที่อยู่บริเวณนี้อยู่ณที่นี้นะคะ ทุกท่านมาด้วยใจใจที่พร้อมที่จะร่วมกันพัฒนานครหาดใหญ่ของเรานะคะ ให้เจริญก้าวหน้านะคะ
ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ เครือข่ายพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ทุกคนที่อยู่ณที่นี้แห่งความยั่งยืนอย่างแท้จริง ปทุม อยากนำเรียนว่าผมตื่นเต้นพอสมควร ทั้งๆที่ผมเคยเป็นราชองครักษ์ประจำพระองค์ มาสิบห้าปี ตั้งแต่อยู่บ้านที่ภูเต่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงผมไม่รู้แต่ผมไม่ยอมให้ดรเชนต่างๆที่นั่งเรียบร้อยพี่หลวงต้องทำที่หนึ่งทำสี่ห้าใครได้ทำอะไรผมที่นะนึกในใจนะช่วยผมที ทั้งรัฐมนตรีทั้งผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยกอีโปนยกอะไรต่างซึ่งเคยเป็นผู้การท่องเที่ยวเอามาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ จนกระทั่ง หาดใหญ่ฟื้นขึ้นมา รอดหน่อยผมนายกสาครท่านเป็นรองนายกนะ เฮ้ยให้กูทำอะไรก่อนเฮ้ยในอะไรหาดใหญ่เข้าดาวอะไรต่างๆทั้งหมดเลยนะครับซึ่งทุกภาคส่วนบ้านผมโหมือ ขอโทษครับไม่ได้ว่าแต่ผมคิดในใจ ขยะที่ไหนก็เหม็นล่าสุด เราขออนุญาต ร่วมกันทุกฝ่ายทั้งนายกชายก็สสเดชอิศร่วมกันทุกฝ่ายว่าช่วยแก้ไขปัญหานี้ทีงั้นตายแน่เลยไปที่คลองหอยโข่ง เขารับ และก็สร้างให้เป็นระบบได้ต่อเนื่อง มีมวลชนมาอีกครับในคลองหอยโข่ง ขยะอีกสิบเก้าเทศบาล ให้ไปทิ้งได้ไม่เหม็นเพราะขยะหาดใหญ่ไปปิดถนนครับพี่น้อง บอกว่าเหม็น ขยะหาดใหญ่เนี่ยบ้านเราช่วยเคลียร์แก้ไขปัญหาให้ตอนนี้ไปทิ้งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับ ผมไม่ได้หาเสียงให้ใครนะแต่ผมเอาความจริงก่อนแล้วให้ตาย พ่อของท่านนั่นแหละที่ทำให้น้ำไม่ท่วมหาดใหญ่ นี่คือความรู้สึกแท้จริงที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ climate change เมืองสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนั้นสำคัญยิ่ง พระองค์ท่านตรัสคำสุดท้ายว่า ขอให้จึงขอใช้โอกาสอันเป็นมงคลนี้ แถลงผลงานเพิ่มเติม ที่ไม่ได้มีใน presentation หรืออาจจะเพิ่มเติมที่ประชาชนสงสัย ที่ได้แถลงต่อสภาอันทรงเกียรติเขาชอบ เมื่อเขาชอบแล้วเขาจะ เชื่อเราเมื่อเชื่อเราแล้วก็จะแล้วนำมาเขียนเป็นนโยบายผ่านสภา นำมาสู่การปฏิบัติ เข้ามาปั๊บโควิดมาทันทีเลย นึกในใจนะกูตายแน่วันหนึ่งกูตายแน่ แล้วกูจะนอนไม่หลับกูสาม สามปีเศษที่ผ่านมานั้น เทศบาลนครหาดใหญ่ภายใต้การบริหารของทีม นะครับ มีผลงานหลายอย่างเดี๋ยวจะชี้แจงแถลงให้ทราบ ผลงานที่เรา มีความภาคภูมิใจที่สุดนั่นก็คือการฟื้น เศรษฐกิจเมืองหาดใหญ่ ที่เขาบอกหาดใหญ่ตายแล้ว แต่ผมบอกถ้าหาดใหญ่ตายสาครต้องตายก่อน มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าหาดใหญ่ไม่มีวันตาย จากการที่เราได้ประสานทุกฝ่ายทุกฝ่าย สนับสนุนทุกฝ่ายจากองค์กรภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน พอถึงจุดนี้แล้วผมมั่นใจอย่างยิ่งหาดใหญ่ไม่ ร้อนเรื่อง climate change เรื่อง เมืองสีเขียวอะไรต่างๆจนกระทั่งเราได้รับเลือกให้เป็นประธานสภาเกียรติยศ ไอ เอ็ม ซี จี ซี และได้รับรางวัลพระราชทานดังกล่าวแล้วครับรางวัลพระราชทานนะครับ ซึ่ง วันนี้เป็นรางวัลสุดยอดเยี่ยมของตำบลพัฒใหม่ นะครับภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่าย และวันนี้ เรา แสดงความยินดีแสดงความ งานที่อยากสานต่อคือเรื่อง wellness นะครับ wellness ของชุมชนผู้สูงอายุ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ลิงนะครับการบริหารจัดการเรื่องระบบจราจรเอา เอ ไอ เข้ามาช่วย ในการบริหารจัดการจราจรแต่ก่อนก็บอกว่าหาดใหญ่ตายแล้วรถไม่ติด ประชาชนไม่พอใจตอนหลัง เศรษฐกิจดีขึ้นรถติด นะครับก็ดีขึ้นต้องแก้ไขด้วยระบบ เอ ไอ เข้ามาเหมือนกับเมืองใหญ่ๆของโลกแก้ไข ผมพร้อมที่จะทำงานรับใช้ชาติรับใช้บ้านเมืองแต่ถ้าคิดว่าคนอื่นเพื่อสนองนโยบายของพี่น้องประชาชน และการ
โดยจัดระเบียบทางเท้าไปแล้ว ยี่สิบสาม สาย คิดเป็นระยะทางกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร พร้อมติดกรมีจิตสาธารณะในการบริการ พร้อมทั้งใช้เทคโนโลยีมาเป็นกลไกในการบริการ ภายใต้แนวคิดการอนุมัติงานและการดำเนินโครงการ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึงการบริการของเทศบาลชีวิต ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ให้กับท่านซึ่งบัตรนั้นจะระบุไว้ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เตรียมความพร้อมกันอยู่นะคะใครยังไม่มีการนะคะอำนวยความสะดวกให้กับแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงานในวันนี้กันค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวท่านก็จะได้รับฟังสิ่งดีๆนะคะอ๋อ
อ่า
เป็นโครงการแบบนี้แบบนี้เดี๋ยววันนี้ท่านจะรู้หมดทุกอย่างจริงๆ
ก็ถ้าเปรียบ
นะคะมาร่วมกัน โอเคค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราจะส่งต่อให้กับ
นะคะสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้ สู่งานเหลียวหลังแลหน้าตัวแทนนะจากหน่วยงานมูลนิธิสมาคมค่ะท่านผู้แทนจากโรงพยาบาลต่างๆท่านผู้แทนจากห้างสรรพสิน Presentation นะคะซึ่งรวมไว้ถึงผลงานนะคะภายใต้
เมืองแห่งการท้าทายในการทำงานของผู้บริหารท้องถิ่น เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงระดับประเทศและที่มีประชากรจากนอกพื้นที่